What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม ครึ่งเดือนหลังของพฤษภาคมเนี่ยก็มีรองเท้าที่น่าสนใจเข้ามาเมืองไทยอยู่หลายคู่เลยนะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มดูกันอยากจะให้ทุกคนกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องของ Ker Wu ไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลย Let's go มาเริ่มกันวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีงาน collaboration นะครับ ระหว่างทาง Ambush กับ Nike นะครับ ในโมเดล Dunk High สีของมันก็คือ Deep Royal นั่นเองนะครับ เข้าไทยอยู่ที่ราคา 6,400 บาท Ambush นะครับกับ Nike Dunk High เนี่ยจริงๆ ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วสีหนึ่งนะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือตัว Ambush Dunk High Black and White นะครับ สีขาวสีดำเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากจะดูรีวิวก็กดที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับยุนอาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Ambush นะครับ คู่นี้ โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยครับ detail และดีไซน์ก็จะคล้ายกับตัว Ambush Dunk High ที่เคยออกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสีขาวดำกับสีชมพูนะครับ ตัวนี้มาใน colorway ที่เป็นสีน้ำเงินขาวดำนะครับ upper ที่ให้มาครับจะเป็นหนังที่มีเกรดคุณภาพค่อนข้างพรีเมียมมาก ๆ เลยนะครับ toe box เนี่ยจะได้เป็น toe box สีขาว toe cap สีน้ำเงินนะครับเป็นหนังสีน้ำเงินไล่ขึ้นไปนะครับจนถึงรูรอยเชือกรองเท้ามาถึง ankle strap แล้วก็ ankle panel ข้างบนนะครับก็เป็นสีน้ำเงินหมดเลยเนาะจุดเด่นของ Ambush Dunk High ก็จะอยู่ตรง Nike Swoosh นะครับข้างตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็น Jumbo Swoosh นะครับที่เป็นยางซิลิโคนนะครับแปะอยู่ติดกับตัวรองเท้า แล้วก็ทำให้ตัวมันใหญ่มากมันเป็นจัมโบ้ใช่ไหมทำให้หางและหัวของ Nike เนี่ยเลยตัวรองเท้าออกมานะครับแต่ไม่ต้องกลัวหลุดเลยผมไปดูมาแล้วคือเขาได้เย็บได้ติดกับตัวหนังรองเท้าแล้วนะครับส่วนจุดที่ยื่นออกมาเนี่ยมันเป็นแค่บริเวณยางซิลิโคนที่มันเกินออกมานะครับด้านหลังของ Ambush Dunk High นะครับจะบริเวณส้นรองเท้าเนี่ยจะมียางเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะครับตัว Deep Royal เนี่ยจะเป็นยางสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มี text นะครับเขียนว่า Ambush อยู่ตรงส้นเท้านะครับเชือกรองเท้าที่ให้มานะครับจะเป็นเชือกสีดำนะครับเชือกแบนเนาะลิ้นจะได้เป็นลิ้นไนลอนสีขาวนะครับแต่ขอบลิ้นเนี่ยจะมีการเปิดไม่มีการเย็บปิดนะครับเป็นการเปิดให้เห็นเนื้อโฟมเลยนะครับเป็นการดีไซน์แบบ distress expose ออกมานะครับส่วนบนลิ้นนะครับแท็กจะได้เป็นแท็กสีน้ำเงินนะครับโลโก้ Nike Ambush สีขาวเนาะส่วน insole เนี่ยจะได้เป็น insole สีขาวนะครับมีโลโก้ Nike กับ Ambush อยู่ด้านในนะครับส่วน outsole ก็จะได้เป็นสีน้ำเงินตามชื่อสีเลย Deep Royal คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่พลาดตัวสีขาวดำไปนะครับ มาเจอสีตัวน้ำเงินขาวดำเนี่ยไอตัวนี้ Deep Royal ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เข้าไทยด้วยใครที่กดได้ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คุณโชคดีเหลือเกิน คู่ต่อมาในวันเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ Nike Air More Up Tempo นะครับ สี White and Varsity Red นะครับ เข้าไทยอยู่ที่ 5,800 บาทนะครับ Air More Up Tempo เนี่ยเป็นรองเท้าบาสเกตบอลนะครับในยุค 90 เลย ออกแบบให้มีรูปร่างเอกลักษณ์ที่แบบเฉพาะตัวสุดๆเลยนะครับ ดีไซน์ที่จะแบบอ้วนหนาใหญ่นะครับ ก็เหมาะกับเล่นบาสยุค 90 เนาะตอนนั้นเขาจะฮิตรองเท้าที่แบบว่าหนาๆใหญ่ๆ เพื่อ support ป้องกันเท้าเราในการเล่นบาสเกตบอลนะครับโมเดล Air More Up Tempo นะครับ detail เด่นที่สุดที่ทุกคนจะเห็นได้ระยะแบบ100 เมตรเลยก็คือคำว่า Air นะครับที่ปักอยู่ติดอยู่บน upper ข้างรองเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในด้านนอกเนี่ยจะเป็นตัว AIR นะครับ อ่านว่า Air นะครับโอ้โห ใหญ่มาก แล้วคู่นี้เนี่ยแบบมันจะมียุคนึงนะ ไม่แน่ใจว่า 4-5 ปีแล้วมันก็ค่อนข้างฮิตนะครับ หลายๆคนก็หยิบมาใส่กันเนาะรองเท้านะครับ คู่สี White and Red Varsity ก็แน่นอนนะครับ upper ส่วนใหญ่ดีไซน์ colorway จะออกมาเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดกับสีแดงนิดเดียวนะครับ ประมาณ 10-20%นะครับ ด้านหลังของตัวรองเท้านะครับ เราจะได้โลโก้ Nike สีแดงนะครับที่เป็นเหมือนซิลิโคนเจลนะครับปิดอยู่บนหนังสีขาวอีกทีนะครับผมขอบรองเท้าเนี่ย sock liner ที่เห็นจากด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็จะมี pull strap นะครับบนลิ้นรองเท้าแล้วก็บนส้นรองเท้าไว้สำหรับดึงเพื่อเปิดช่องให้เราใส่สวมใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับดูจากรูปด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเชือกรองเท้าที่ติดมากับรุ่นนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเส้นเล็กนะครับเมื่อเทียบกับตัวรองเท้าที่ค่อนข้างหนามากๆทำไมให้เชือกแบบบางๆมาผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วลิ้นรองเท้านะครับจะมีระบบที่เป็น elastic strap นะครับดึงยืดหดเวลาเราสวมใส่รองเท้านะครับก็จะทำให้มันกระชับเท้าเรามากขึ้นนะครับก็เหมาะกับนั่นแหละครับเป็นรองเท้ากีฬาเนาะส่วน insole ด้านในเป็นสีขาวนะครับมีโลโก้ Nike Air สีแดงอยู่ด้านในนะครับ อีกจุดหนึ่งนะก็จะมีโลโก้ Nike Swoosh นะครับที่หันไปในแต่ละด้านนะครับหน้าบริเวณ toe box ด้านหน้าตัวรองเท้าเลยนะครับส่วน outsole เนี่ยเราก็จะได้ outsole ที่เป็นลวดลายออกแบบมาประมาณนี้นะครับสีขาวเนาะแล้วก็จะมีโลโก้ Swoosh อีก 2 จุดนะครับทั้งหน้าเท้าแล้วก็หลังเท้านะครับกลับกันไปกลับกันมางงไปหมดเลยนะครับคู่นี้ใครที่หารองเท้าที่แบบว่าสไตล์ sport dad shoe อ่ะมันผสมกันเลยนะมันเป็นรองเท้าที่แบบสาย performance นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครใส่ Air More Up Tempo เล่นบาสแล้วมั้งเออมันเป็นยุค 90 แล้วนะ เรามาใส่เป็น Fashion ดีกว่า เป็นไลฟ์สไตล์ดีกว่า คู่นี้ก็เหมาะกับคนที่กำลังหารองเท้าที่แบบมีสไตล์แบบ bulky นะครับ สไตล์ใหญ่ๆ แล้วก็ใส่กับกางเกงตัวใหญ่ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็เหมาะกับคุณนะครับ กับโมเดล Air More Up Tempo ไปต่อนะครับวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับกับ Nike Dunk Low University Blue ราคาเข้าไทยอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับรองเท้า Nike Dunk นะครับหรือว่าโมเดล Dunk นะครับตามชื่อเลย Dunk ก็คือการ dunk บาสเกตบอลนะครับรองเท้าคู่นี้ออกแบบให้ออกมาใช้งานในประเภทกีฬาบาสเกตบอลนะครับตอนแรกเป็น Dunk High เนาะเป็นข้อสูงนะครับแล้วก็วิวัฒนาการเปลี่ยนไปคนที่ไม่ใช่นักกีฬาก็อยากใส่อย่างเงี้ยเขาก็เลยลดการทำ Dunk High มาเป็น Dunk Low นะครับก็เลยเป็นรุ่นที่ฮิตอยู่มากๆในปัจจุบันนี้เนาะตัวนี้ครับ Dunk Low University Blue เนี่ยโอ้โหคำว่า University Blue เนี่ยออกมาแล้วหลายๆคู่ราคาดีเลยนะ ผมเชื่อว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ราคาดีแน่นอนนะครับ Dunk Low จะพูดยังไงดี คู่สีก็มีอยู่ 2 สีเนาะเดี๋ยวจะไปกันแบบเร็วๆเลยเนาะหลายๆคนก็คงเข้าใจการออกแบบของมันแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่ฮิตมาจนถึงในปีนี้ครับที่ยังก็ราคาก็ยังจับต้องยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ Dunk Low University Blue นะครับหรือว่า Dunk Low UNC หรือเขาเรียกอย่างกันใช่ไหมตัวนี้นะครับคู่สีก็ Colorway OG นะครับก็จะเป็น 2 สีเลยก็เป็นสีฟ้าแบบ UNC นะครับแล้วก็ตัดกับสีขาวเนาะเป็นการวางสีแบบ OG blocking นะครับตั้งแต่ toe box eyelet ankle strap นะครับ swoosh เป็นสีเดียวกันนะครับแล้วก็ midsole เนี่ยจะเป็น midsole สีขาวนะครับ outsole จะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้า ด้านหลังนะครับเราจะได้โลโก้ Nike ได้สีขาวนะครับปักอยู่บนหนังสีน้ำเงินเนาะเชือกรองเท้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเชือกแบนสีเดียวกับตัวรองเท้าเลยสีฟ้า UNC นะครับลิ้นได้เป็นสีขาวขอบฟ้านะครับ tag บนลิ้นได้เป็น tag ไนลอนสีขาวเนาะโลโก้ swoosh สีฟ้าครับส่วน insole แล้วก็ sock liner ได้เป็นสีเดียวกันนะสีฟ้าเนาะแล้วก็มีโลโก้ Nike อยู่ข้างในครับสีขาว คู่นี้เอาจริงๆนะผมอยากได้มากเลยอยากได้รองเท้าที่มันสี UNC บ้างอะพอมองไปในตู้ตัวเองก็จะมีไม่มีเลยแล้วกันเนาะล่าสุดไอตัว Air Jordan 1 University Blue ตัวนั้นมันก็ไม่เรียกว่าเป็น UNC เท่าไหร่เพราะว่าวัสดุมันเป็นหนังกลับ nubuck เนาะตัวนี้มันเป็นหนังแล้วก็สีมันเป็น UNC มากๆเลยคู่นี้เอาจริงนะอยากได้จัดๆเลยครับยังไงก็ติดตามมาด้วยนะครับขอให้ผมโชคดีแล้วกันและขอให้ทุกคนโชคดีด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสะสม Dunk สักคู่หนึ่งนะครับไปต่ออีกวันหนึ่งนะครับวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับกับตัว Nike Air Jordan 1 Low OG นะครับสีที่มีชื่อว่า Ghost Green นะเข้าไทยอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับทุกคนแบบเฮ้ยงงมากว่า Air Jordan 1 Low กับ 1 Low OG มันต่างกันยังไงนะครับเอาง่ายๆคือถ้าดูจากในรูปแล้วอะตัวนี้จะเป็น Air Jordan 1 ทรง Low Top นะครับที่เป็นแบบที่นิยมมากๆใน 2 ปีที่ผ่านมาเนาะแต่ตัวนี้สังเกตดีๆนะครับ Low OG เนี่ยข้อมันจะต่ำลงไปอีกนะครับคือปกติตัว Air Jordan 1 Low เนี่ยข้อมันจะอยู่ประมาณกลางข้อเท้าเราเนาะลงตาตุ่มอะลงตาตุ่มใช่ไหมแต่ตัวนี้ Low OG มันลงไปแบบถ้าใส่นะจะเห็นข้อตาตุ่มทั้งลูกเลยอะนะฮะแล้ว toe box เนี่ยคู่นี้ก็จะมีเสริมความพิเศษตรง toe box เนี่ยเราจะได้เห็น toe cap นะจะมีปั๊มโลโก้ swoosh เล็กๆนะครับปักอยู่บนหน้ารองเท้าเรานะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Air Jordan 1 Low ปกติไม่ได้ทำกันนะครับตัวนี้ Ghost Green นะครับสีที่ออกแบบมาเนี่ยใส่มาก็จะเป็นสีเขียวเนาะขาวแล้วกันเนาะแล้วก็มีแสงเงินเงินด้านหลังบนลิ้นรองเท้าอันนั้นก็จะเป็นจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งที่ผมจะไปพูดต่อไปนะครับ toe box toe cap eyelet swoosh แล้วก็ heel counter จะเป็นสีเขียวแบบมิ้นมิ้นไม่ใช่สีเขียวมิ้นสีเขียวอ่อนๆแล้วกันเนาะตัวหนังน่าจะเป็นหนัง nubuck นะครับส่วนสีขาวที่อยู่บน upper น่าจะเป็นหนัง tumble leather นะครับด้านหลังนะที่ผมบอกว่าไอ้ตรง back tab เป็นหนังสีเงินเนี่ยตัวนี้เป็น reflective material นะครับสามารถสะท้อนแสงได้นะครับเป็น reflect บนหนังสีเงินนะครับก็จะมี wing logo สีดำสกรีนอยู่ด้านในนะครับเจ๋งมากๆเลย มาดูกันที่ภาพรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับเชือกที่ให้มาเป็นเชือกแบนสีขาวนะครับส่วนลิ้นเนี่ยจะได้เป็นลิ้นแบบวินเทจนิดนึงเนาะออกสีเหลืองๆแล้ว ส่วนบน tag ลิ้นเนี่ยจะได้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนตาราง checkerboard นะครับแล้วก็มีโลโก้ Nike Air สีเขียวอ่อนเช่นกันนะครับส่วน insole เนี่ยได้เป็น insole สีเขียวอ่อนนะครับมีสกรีนโลโก้ Nike Air สีดำอยู่ด้านในนะฮะแปลกตาไม่เคยเห็นนะครับ ส่วน outsole พื้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นพื้นสีดำนั่นเองนะครับ คู่นี้เข้าไทยอยู่ที่ราคา 5,000 บาท แล้วผมรู้สึกว่าสีนี้น่าจะมีคนชอบนะ แล้วผมเชื่อว่าก็น่าจะโซเอาเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกแปลกตาอยู่อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะหา Air Jordan 1 Low แบบ low จริงๆอ่ะ low แบบ OG จริงๆอ่ะคู่นี้ต้องโดนครับ ต่อมานะครับวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ มาทางค่ายของ Adidas บ้างเนาะกับ Yeezy Quantum Flash Orange ราคาเข้าไทยอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ตัวนี้โมเดล Yeezy Quantum นะฮะเป็นโมเดลที่ Kanye West เนี่ยออกแบบจงใจออกแบบให้เป็นรองเท้าที่ใส่เล่นบาสเกตบอลนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีนักบาส NBA คนไหนที่แบบใส่ Yeezy Quantum แบบเล่นบาสจะ NBA จริงจังเนาะอาจจะยังแบบดีไซน์ยังไม่ตอบโจทย์การเล่นกีฬาเนาะ Kanye West ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งแบบไลฟ์สไตล์เนาะน่าจะคู่นี้น่าจะแบบว่าเป็น premium basketball shoe อะเอาไว้ใส่เล่นแบบขำๆไม่ได้ลงแข่งเนาะนะครับผมตัวนี้ Flash Orange นะครับก็สีที่ให้มาเนี่ยบริเวณด้านหลังตัวรองเท้าเนี่ยพวก heel counter พวก ankle top เนี่ยสีดำ reflect สีเงิน อันนี้ผมว่ามันเป็นดีไซน์เดิมเนาะที่เปลี่ยนผมว่าน่าจะเป็นสีที่อยู่ด้านในตัวคลื่น wave บน upper รองเท้านะครับจะมีสีส้มคล้ายๆแบบสีส้มผสม zebra นะครับก็จะเป็นคลื่น wave ไหลไปไหลมานะครับอยู่บน upper เนาะเชือกที่ให้มาจะเป็นเชือกกลมนะครับผมเคยจับตัวจริงแล้วเป็นเชือกกลมแบบค่อนข้างพรีเมียมค่อนข้างดีเลยแล้วก็การผูกค่อนข้างง่ายนะครับส่วนลิ้นรองเท้าน่าจะเป็นลิ้นรองเท้าบุแบบโฟมนุ่มๆวัสดุเป็นผิวลื่นๆนะครับก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบายใส่ง่ายนะครับใส่สะดวก insole คู่นี้น่าจะได้เป็น insole สีดำนะครับมีโลโก้ Yeezy แล้วก็ Adidas Performance นะครับที่เป็น3ขีด3แถบเนาะหน้าเท้าเนี่ย หน้าเท้าของคู่นี้จะเป็นหนังกลับสีครีมเนาะจุดนี้ก็แปลกดีเราจะไม่ค่อยเห็นมีหนังกลับอยู่บนบริเวณแบบรองเท้าบาสสักเท่าไหร่นะครับพื้นรองเท้าเนี่ยจะได้เป็น icy เป็น icy sole แล้วกันเนาะเรียกว่า icy แล้วกันแต่จะเป็น icy sole ที่เป็นออกไปทางสีครีมนะครับก็ลวดลายเป็นคลื่นเป็น wave นะครับไม่ถึงกับ herringbone เนาะเพราะมันเป็น wave ที่ไม่ค่อยมีความเหลี่ยมมากนะฮะแล้วก็จะเห็นเทคโนโลยี Boost นะครับที่ใส่อยู่นะครับโผล่มาตรงบริเวณหลังเท้าเนาะสีขาวๆตรงนั้นคือ Boost นะครับใครที่สนใจคู่นี้ก็ไปดูกันได้ที่ adidas.co.th นะครับคู่ต่อมานะครับในวันเดียวกันเลยนะกับ Nike SB Dunk High Pro Test Pattern นะครับเข้าไทยอยู่ที่ 4,600 บาท โอ้โห คู่นี้บอกเลยว่าดีไซน์โดนนะครับ แล้วคู่นี้ผมเชื่อว่าจะขายหมดเลย ยังไม่ทันได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยผมว่าคู่นี้สวย ก็คู่นี้ครับดีไซน์ของตัว Test Pattern นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนเห็นสีที่มันอยู่ตรงหลัง swoosh ไหมครับ สีน้ำเงิน แถบสีน้ำเงินแดง ม่วงเขียวเหลือง คือมันได้inspiration มาจากตอนที่รายการโทรทัศน์ทีวีเนี่ย พอมันไม่มีรายการเปิดช่วงแบบตี 3ตี 4พูดไปก็อาจจะน้องๆอาจจะเกิดไม่ทันนะครับ คือเมื่อสมัยก่อนเราดูทีวีกันเนี่ย เมื่อประมาณตอนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยรายการโทรทัศน์มันจะปิดแล้วไงมันจะไม่มีรายการแล้วเนาะเขาก็จะเปิดแถบสีอะที่เป็นแถบสีแบบหลาย ๆ สี แล้วก็มีเสียงตี เพื่อให้รู้ว่าสัญญาณโทรทัศน์มันหมดแล้วในช่องนั้นนะไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 มันก็จะมีแบบแถบสีตีอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมา on อากาศอีกทีแบบช่วงตี 5เนาะรายการข่าวอะไรก็จะมาเปิดอีกที อันนั้นจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น inspiration ของคู่นี้นะครับผมสีส่วนใหญ่ที่ให้มาบนรองเท้าคู่นี้เนี่ยถ้าไม่นับแถบสีที่เขาใส่มาก็จะเป็นขาวดำเลยก็ซึ่งเป็นสีกลางที่เริ่มต้นได้ดีนะครับ toe box ขาว toe cap ดำนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็วางสีดำเนี่ยวางแบบ OG blocking เลยนะสีดำตรง swoosh เนี่ยจะเป็นหนังแก้วเนาะส่วนสีดำบริเวณอื่นๆจะน่าจะเป็นหนังกลับนะครับทนทานดีนะ SB ชอบใช้หนังกลับนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่ทนทานเขาคิดถึงว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดถ้ามีคนใส่คู่นี้เล่นสเก็ตบอร์ดจริงๆ มันต้องใช้งานได้จริงๆนะครับ ส่วน mid panel กับ ankle top ด้านบนก็จะเป็นแถบสีที่เกิดขึ้นในโทรทัศน์เนาะในยุคสมัยก่อนนะครับเขามาทำแบบดีไซน์ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นแถบสีต่อกันเลยนะครับ นี่ออกมาเป็นสีเขียวสีม่วงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีหนังแก้วที่เป็น pull tab อยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนหนังข้างล่างตรง heel counter น่าจะเป็นหนังกลับแหละครับดูใกล้ๆแล้ว เชือกที่ให้มาเป็นเชือกสีดำนะครับลิ้นสีขาวขอบดำเนาะแท็ก Nike SB สีขาวดำเนาะส่วน insole ก็จะเป็น insole แบบนั่นแหละฮะเป็นรูปที่แบบเป็นสัญญาณขึ้นโทรทัศน์นะครับเขียนว่า Nike SB Zoom Air นะครับตัวนี้มี Zoom Air อยู่ที่พื้นนะครับเป็นตัว Pro เนาะส่วน outsole พื้นรองเท้าเป็นสีดำนะครับคู่นี้เข้าไทยเฮ้ย อยากได้เหมือนกันเลยเนี่ยใครจะมาลองดู SB Dunk High Pro ก็ไปลองดูกันได้ครับคู่นี้สวยนะครับและในวันเดียวกันนะครับกับตัว Nike SB Dunk Low What the ของ P-Rod นะครับราคาเข้าไทยอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับคู่นี้นะครับเป็น signature ของ Paul Ladiges นะครับหรือว่าในชื่อในวงการ skater เขาชื่อว่า P-Rod นะครับก็เป็นโปรสเก็ตนะครับที่ทำงานร่วมกับ Nike มายาวนานมากๆนะครับมีรองเท้าออกมาทั้งหมด 10 กว่ารุ่นแล้วครับรุ่นแรกที่ทำเนี่ยก็ทำตั้งแต่ปี 2004 แล้วครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีรองเท้าอยู่หลายคู่มากๆนะครับทำให้ปีนี้เนี่ยเขา Nike ก็อยากจะเฉลิมฉลองเนาะแบบว่าเป็นการร่วมงานที่ยาวนานมากๆก็เลยทำ What the Paul ให้ละกันนะครับก็เป็นการเอา detail ดีไซน์วัสดุบนรองเท้าต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับ Nike กับ Paul Daligas นะครับมาใส่กันนะก็แบบ จากที่ดูในข้อมูลนะก็มีถึง 14 รุ่นนะครับกว่าจะเป็น What the P-Rod นะครับคู่นี้ผมก็จะไม่พูดรายละเอียดให้ดูเยอะมากๆนะครับเพราะมันเยอะมากๆจริงๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสองข้างมันจะเป็นการ mismatch กันหมดเลยนะครับไม่มีอะไรด้านไหนที่เป็นคู่กันเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น swoosh toe box heel counter midsole รวมไปถึง outsole ลิ้นรองเท้า insole ก็ไม่เหมือนเลยนะครับคือทุกอย่างนะครับด้านหลังนี่ Nike ข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นลายเซ็น P-Rod นะครับแล้วก็มีการแบ่งครึ่งอะไรชัดเจนคือแบบมันไม่เหมือนกันแม้แต่แต่ละจุดของแต่ละข้างเลยนะครับโอเคเชือกรองเท้าด้านหนึ่งเป็นสีเหลืองอีกด้านหนึ่งเป็นสีแดงนะครับแท็กรองเท้ายังไม่เหมือนกันเลยนะครับข้างหนึ่งแบบเป็นแท็กสีทองอีกข้างหนึงเป็นแท็กพลาสติกขาวนะครับลิ้นรองเท้ายังไม่เหมือนกันเลยครับด้านหนึ่งเป็นสีดำด้านหนึ่งเป็นสีขาวนะครับแท็กขาวอีกข้างหนึ่งเป็นแท็กหนังสีน้ำตาลคือ insole ก็ไม่เหมือนกันแล้วคือ sock liner ก็ไม่สีไม่เหมือนกันด้วยซ้ำคือแบบคู่นี้ผมบอกเลยว่า ใครที่เป็นแฟนคลับ P-Rod Paul Ladigus ก็มาแล้วนะฮะ What the P-rod เชิญนะฮะ ไปตามกันได้นะครับ ขอทุกคนโชคดี ต่อมานะครับ เรากระโดดข้ามไปเลยแล้วกันเนาะวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ กับ collaboration ค่ายเกมกับค่ายรองเท้านะครับ กับ Sony PlayStation X Nike PG5 นะครับ PG5 ก็เป็น signature รุ่นใหม่ล่าสุดของนักบาสเกตบอล NBA ฝีมือเทพนะครับ Paul George นั่นเองครับ ปัจจุบันเล่นอยู่ที่ทีม Los Angeles LA Clippers นั่นเองนะครับ Paul George ก็มีความสนใจนะครับกับการเล่นเกม PlayStation นะครับ แล้วก็ได้โอกาสดีเลยนะครับ จับมือกับ Play 5 เลยแล้วกันเนาะกับรองเท้ารุ่นใหม่ของเขาด้วย PG5 สุดยอดครับ ล้ำสมัยมากๆ แล้วก็ได้คู่สีของ PlayStation น้ำเงินมาเนี่ยน้ำเงินดำขาวเนี่ยจ้าบเลยนะครับ ส่วน detail ต่างๆเนี่ยของตัวบนตัวรองเท้าเนี่ยผมยังไม่ได้จับตัวจริงก็ยังพูดถึงเทคโนโลยีไม่เยอะไม่ได้นะครับ มาดูกันแบบต่อภาพเลยแล้วกันเนาะคือ upper เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับ บริเวณหน้าเท้ากับ mid panel จะเป็นวัสดุที่เป็นแบบว่า breathable fabric นะครับ เป็นวัสดุ TPU นะครับที่เจาะรูทำให้มันมีรูระบายอากาศที่ดีนะครับ คู่นี้เป็นรองเท้าบาสเกตบอลเนาะอย่างที่บอกกันนะครับ ส่วนปุ่มโฟมสองข้างนะข้างๆนะครับ คือไอตัวขาวๆเนี่ยไอตัวนั้นเรียกว่าเป็น stopper เนาะเป็น rip stop อะครับทำให้เวลาเราเล่นบาสเนี่ยเมื่อเราขยับตัวแบบออกไปทางด้านข้างอะสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาเนี่ยทำให้ตอนเบรกเนี่ยเท้าเราจะไม่หลุดออกมาจาก footbed นะครับตรงนั้นก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยของรองเท้าบาสเกตบอลเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยข้อเท้าเราอาจจะพลิกได้ เราจะเสียหลักเสีย balance ได้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นโลโก้ไนกี้นะครับที่ซ่อนอยู่บริเวณส้นเท้าข้อเท้าด้านหลังเนาะตรงเอ็นเส้นตรงเอ็นร้อยหวายเนาะให้ดูสังเกตดีๆครับรอบด้านตรง swoosh สีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นปุ่มจอยจอยสติ๊กของ PlayStation นะครับปุ่ม X ปุ่ม O ปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่มสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยมันจะลายล้อมอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะได้ pull strap นะครับที่เขียนว่า PG5 Paul George 5 นะครับแต่คือโลโก้ของมันเนี่ย ฟอนต์ของมันเนี่ยคือฟอนต์ของ PlayStation 5 นั่นเองนะครับ มันพอดีกันเป๊ะเลย PlayStation 5 กับ Paul George 5 แล้วตัว PlayStation กับ Paul George เนี่ยก็เริ่มต้นด้วยตัว P เหมือนกัน คือแบบ เฮ้ย มันคิดมาก่อนหรือว่ามันบังเอิญวะ ดูภาพรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับ เชือกและก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะได้เป็นสีดำเนาะ แต่บนลิ้นรองเท้าเนี่ยด้านหนึ่งจะเป็นโลโก้ของ PlayStation นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นโลโก้ของ Paul George นะครับ PG เนาะ ส่วน insole ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นโลโก้สลับกันเนาะ เป็น insole สีดำนะครับ โลโก้ PlayStation กับโลโก้ของ Paul George ก็จะสลับกันไปมานะคะ หน้าเท้าเราจะได้mini swoosh สีน้ำเงินเนาะ แล้วก็มีโลโก้ Paul George เป็นที่อยู่บนจุดร้อยเชือกรองเท้าตัวแรกที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ ส่วน outsole เนี่ยก็จะเป็น outsole ที่มีการออกแบบใหม่นะครับ เป็นรูปคลื่น เป็นรูปแบบว่า anatomy เท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันก็จะมีการไล่เฉดสีจากสีน้ำเงินนะครับ ไปหาสีดำเข้มด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น torsion support นะครับ ที่เป็นรูป Paul George อยู่ตรงนั้นนะฮะ เออ เจ๋งว่ะ ส่วนเทคโนโลยีผมยังจะลงลึกไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษามาครับ ตัวรองเท้าคู่นี้เนาะ Paul George 5 สวยงามมากๆนะครับเขาเข้าไทยหรือเปล่าวะ ถ้าเข้าไทยแล้วยังไงก็แจ้งข่าว ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ ขออนุญาตปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนพฤษภาคมกับรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ Nike Dunk High Court Purple นะครับราคาเข้าไทยอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับ Dunk High Court Purple นะครับ อันนี้เป็นชื่อที่ในเว็บไซต์ Nike SNKRS นะครับ แต่ชื่อจริงๆของมันเนี่ย ก็คือ Nike Dunk High EMB Lakers นะครับ EMB เนี่ยย่อมาจากคำว่า emboss นะครับที่แปลว่าทำให้นูนมันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน detail ในรูปภาพเนาะ Nike ทำสีนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับ สีม่วงเหลืองก็เป็นสีประจำทีมของ LA Lakers นะก็เอาไว้รำลึกถึงความเก่งฉกาจในยุคอดีตนะครับ รวมถึงเพิ่งได้แชมป์มาด้วยนะครับ ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เขา ทำสีนี้ออกมานะครับ มาเริ่มจาก upper ของตัวรองเท้านะครับ สีหลักๆที่ให้มาก็จะเป็นสีม่วงดำนะครับ แล้วก็ตัดกับสีเหลืองที่อยู่บนบริเวณ swoosh นั่นเองนะฮะ toe box จะได้เป็นสีดำเนาะ toe cap ม่วง eyelet ankle strap heel counter ได้เป็นม่วงหมดเลยนะฮะ swoosh ดำนะครับมี panel ผ้าที่เห็นเป็นสีดำทั้งหมดบน upper เนี่ยจะเป็นผ้าดิบสีดำนะเป็น canvas นะครับ ส่วน swoosh จะเป็น swoosh สีเหลืองเป็นหนังเนาะ มาดูต่อกันที่ตัวโลโก้ Nike ที่อยู่บนบริเวณส้นเท้าตรง heel counter เนี่ยนี่เลยครับ EMB คือ emboss คือทำให้ฟอนต์เนี่ยมีการปักนูนขึ้นมาจากตัววัสดุหนังนั่นเองครับก็จะเป็นเทคนิคในการปักเสื้อ สมัยยุคแบบ NBA สมัยก่อนนะที่เขาจะปักนูนๆออกมาเนี่ยทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ แล้วฟอนต์ที่เขียนคำไว้ว่า Nike เนี่ยมันคือฟอนต์ที่เขาใช้ในทีม Lakers นะครับ คือมันเลียนแบบให้มันเหมือนกัน feeling มันจะได้เหมือนแบบ เฮ้ย คู่นี้มันทำให้ Lakers จริง ๆ นะครับตัว Nike Emboss ก็จะโผล่มาอยู่ถึงบริเวณด้านหลังของตัวรองเท้าเลยเจ๋งมากๆนะครับเชือกรองเท้ากับลิ้นรองเท้าก็จะได้เป็นสีเดียวกันนะสีดำนะครับแท็กบนลิ้นรองเท้าเนี่ยตรงนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับแท็กบนลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็น Nike Swoosh อยู่ด้านบนนะครับ และด้านล่างก็จะมีเขียนเป็นโลโก้ Sport Specialty นะครับ Sport Specialty เนี่ยเป็นแบรนด์ทำสินค้าประเภทกีฬาเหมือนกันนะครับ ที่เก่าแก่มาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ยุคแบบ 1940 เลยมั้งคือเก่ามากๆนะครับ Nike ก็ซื้อแบรนด์นี้ไปนะครับ ในยุคแบบสมัยปี 1994 เนี่ยซื้อมาแบบทำต่อนะฮะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นแล้วปะน่าจะหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นกิมมิคที่ทำให้เห็นว่าคู่นี้อยากจะย้อนยุคไปสมัยเก่าตอนนู้นจริง ๆ เลยนะครับ midsole รองเท้าคู่นี้ก็จะเป็น midsole สีขาวนะครับ ส่วนเอาโซจะเป็นเอาโซยางสีดำนั่นเองนะครับ ดีไซน์ง่ายๆนะครับ แต่ซ่อน detail แล้วก็ซ่อน story ที่อยู่ behind the design ได้ดีมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็คือปฏิทินรองเท้าประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ใครที่กำลังเล็งคู่ไหนอยู่ รอคู่ไหนอยู่กำลังจะซื้อคู่ไหนอยู่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และก็ Subscribe ติดตามช่องของ Ker Wu ไปด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ Peace out.